สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมข้าว หกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้าวนาหวานนะครับนี่เราได้ทำการเก็บเกี่ยวแล้วก็ได้ทำการ เก็บสิ่งเจือปนไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูข้าวนะครับ อันนี้เป็นข้าวกขหกหนึ่งนะครับ ที่เราได้ทำการเก็บเกี่ยว สิ่งเจือปนมาครับ อันนี้จะมีร่องรอยคนเกี่ยวไปแล้วนะครับ คนเก็บ อันนี้ก็ ข้าวล้ม ล้มนิดหน่อยนะครับ ล้มนิดหน่อย เป็นพื้นที่ ดอนนะครับ นาดอน แห้งดีนะครับ อันนี้มาดูรวงนะครับ รวงข้าว ค่อนข้างเห็นที่จะล้มค่อนข้างที่เยอะครับ อันนี้ตอนนี้ก็ทำการเก็บเกี่ยวอยู่นะครับ ก็จะมีรถเกี่ยว นะครับ ทำการเก็บเกี่ยวใช้รถเกี่ยว การสองคันนะครับ ให้เรามาชม รถเกี่ยวนะครับ เป็นรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวไทยเจริญนะครับ พื้นที่ทั้งหมดยี่สิบ แปดไร่นะครับ เราจะเห็นว่าข้าว ค่อนข้างที่จะล้ม หมดเลยนะครับ เรียบร้อย อันนี้มาดูข้าว เมล็ดที่เป็นข้าวที่ตั้งอยู่นะครับ อันนี้ข้าวที่ตั้ง รวง นะครับ อันนี้รวงข้าว รวงเดี่ยวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ข้าวที่จะสุกเสมอ นะครับ อันนี้เราไปทำข้าวปลูกนะครับ เป็นรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวนะครับ ไม่มี หนึ่งคันนะครับ จอดรอแล้วก็หนึ่งคันกำลังเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ เครื่องทำจักรทำงานนะครับ อันนี้ก็กำลังปล่อยข้าวนะครับ การเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเตรียมข้าวเตรียมอุ้มนะครับ ตอนนี้ทำการปล่อย ข้าวนะครับ อันนี้ทำการ <coughs> ปล่อยข้าวสู่รถรอนะครับ อันนี้มาดูข้าวบนรถกันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ข้าวที่อยู่บนรถนะครับที่เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้ารู้ว่าเป็นคนเกี่ยว ชายคนานะครับก็เขาเรียกว่าอย่างหนึ่งแม่นางครับแม่นางแม่นางชายคนานะครับก็ทำการเก็บข้าวที่อยู่ชายคนานะครับ อันนี้ข้าวมันล้มก็ต้องช่วยกัน เหยียบนะครับและให้มันหักเข้ามาอยู่ในนานะครับ ถ้าใครชอบนะครับคลิปวิดีโอการไลฟ์สดข้าวหรืออยากดูนะครับเกี่ยวกับชีวิตเกษตรกรนะครับก็ฝากกดติดตามหรือ คอมเมนต์นะครับ ต้องการ แบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะมีคนนะครับอยู่โน่นนะครับ กำลังเหยียบข้าวชายคนาอยู่นะครับ โอเคครับ ถ้าไงชอบผลงานนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube นะครับ อาจารย์ดอนข้าวเปลือกไก่ชนนะครับ เลี้ยงข้าวก็ใกล้หมดทุ่งนะครับ ยังไงฝากนะครับฝากติดตามผลงานนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ